โอ้ โอ้ยรถคันไหน
นี้
โอ้ ไอ้ตายสิ
ชาติ
นั่นมัน remap กล่องมาจากสำนักไหนวะเนี่ยโอ้โห
ช่วงภาคแน่นอนครับวันนี้
แสแส ดู
จันทร์
ดู
ยี่สิบเอ็ดครับมิถุนายน
โอ้
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
remap มาจากไหน
ทอง นะครับ
โอ้โห
ของการของซีรีส์
ไปเลยเลยเว้ย
ของวันทาง
โอ้
แฟนคลับ
โธ่
ฟัง
ไอ้
ด้วยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการ
ทำไมมันออกดีจังเลย
ครับทักทายด้วยนะนะครับเข้าเมืองต้นนะครับ
โอ้โห
วินเฮิร์สนะแต่เราซื้อเข้าไปที่ฟังครับ
เหยียบกระจายครับ
นะของซีรีส์ครับ
ดูดู ดูมันออกมาเป็น ก้อนเป็นก้อนเลย น่าจะเป็นสิบล้อครับสิบล้อวิ่งดินครับ เอาวิ่งไกลไม่ได้ เดี๋ยวดินมันหล่นมา ถ้าเป็นหินลูกลังจะเว้ย กระเด็นมาโดนกระจกแตกเลยได้นี่ โอ้ดูควันดูควันมา อ๋อโธ่ โอ้โอ้ โอ้โห ดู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 เหยียบแต่ละทีดู โอ้ ไอ้ อู้ โอ้โห โอ้โหดูดู แสดงว่าจัดไปหลายเกลียวเลยเนี่ย โอ้ ไม่กล้าแซงเลยครับ <laughs> ขนดินครับ โอ้โห เป็นก้อนเลยอ่ะออกเป็นก้อนเลย อือหือ แบบนี้ถ้าเจอด่าน ขนส่งเรียบร้อยเลยอ่ะ โอ้ มี